โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ คุณครูวิโอจากช่อง AIRAIMAIROOJUNGSIAMATH วันนี้ในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของ playlist นี้ playlist นี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 คลิปนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการรากจริงโดยประมาณ โดย 2 คลิปที่พูดถึงเนี่ย คลิปแรกจะเป็นวิธี แรกก็คือวิธีประมาณในช่วงก่อน แล้วก็คลิปที่2เดี๋ยวจะมาเรียนรู้กันในเรื่องวิธีนิวตัน วิธีนิวตันอะไร ประมาณนั้น มาดูกันที่วิธีประมาณในช่วงครูจะพูดถึงสูตรก่อนเลยนะ เนี่ยคือจริงๆเนื้อหามันก็จะมีมากกว่านี้ แต่ว่าวันนี้จะมานำเสนอแบบง่ายๆสามารถนำไปใช้กับโจทย์ได้เลย มาดูที่ข้อแรกเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากโจทย์เขาจะแบบให้ช่วงมานะ เป็นแบบ ช่วงเปิด A ถึงเปิด B อะไรประมาณนี้ ช่วงที่แบบเขาต้องการหารากในช่วงนั้น ทีนี้ มาดูกันที่ตัวแรก ถ้า FB แล้วก็ F double double diff B double prime B เนี่ย อะไรสักอย่าง มีเครื่องหมายที่เหมือนกัน แล้วเราจะให้ว่า C 0ของเราเนี่ยเท่ากับ A แล้วก็จะใช้สูตรนี้ ในการหา Cn แล้วทีนี้เราก็จะได้ว่าที่เราให้ A เราเท่ากับ C 0จากนั้นเราก็ จะได้ C 1 C 2 ที่ไปเรื่อยๆจนถึง ตัว C ที่เราต้องการ คือตัว C เนี่ยจะเป็นรากที่ เรียกว่า รากที่เราต้องการ ซึ่งมันยังอยู่ในช่วงเปิด A ถึงเปิด B เห็นไหมมีเครื่องหมายมากกว่า B นะมากกว่า C อยู่ คือ เดี๋ยวพอทำเนี่ยเราจะมาหาค่า Cn กับตัว C ที่มัน มาใกล้เคียงกัน ทีนี้ นี่ Cn Cn กับ Cn ลบหนึ่ง ปุ๊บแล้วทีนี้เราจะตอบว่ามันเป็นตัว C ต่อมาคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกันเลยแค่เปลี่ยนจาก B เป็น A FA และ F double A เนี่ยมีเครื่องหมายเหมือนกัน แล้วเราจะได้ว่า แล้วเราจะให้ C 0เนี่ยเท่ากับ B แล้วก็จะใช้สูตรนี้ ตรงนี้ข้างในเป็น FB ไหมตรงนี้ก็เป็นแค่ FA แค่นั้นเอง จากนั้น C 0จากเท่ากับ A มันก็จะมาเท่ากับ B แทน ทีนี้เราก็จะหาค่าที่มัน ยัง มากกว่า A อะไรประมาณนี้ โอเค มาดูกันที่โจทย์กันก่อนเลย จงหาค่าประมาณ เนี่ย จงหาค่าประมาณรากของ f(x) นิยามโดย x กำลัง3บวก 6x กำลัง2ลบ 4x ลบ9เท่ากับ0ในช่วงเปิด1ถึงเปิด2วิธีทำมาดู วิธี อย่างแรกเลยเราให้ก่อนเลย สมมติว่าเราต้องการหารากใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่ารากคืออะไรแล้วก็ตัวไปขึ้นมาสักตัว ซึ่งถ้าดูจากที่ครูสอนไปข้างบนก็จะใช้เป็นตัว c ใช่ไหมว่าสมมติ c คือ ราก ดังกล่าว อันแรก เรามีต้องหาตัวอะไรบ้างแน่นอนเรารู้ f(x) อยู่แล้วแสดงว่าเราต้องรู้ f double diff ถูกไหม double prime กูได้เดลยังไงนะ อะ งั้นก็ เนื่องจาก f double diff x เท่ากับ 6 x บวก6อะ ซึ่ง ไอ้ 6x บวก6เนี่ย มันจะมากกว่า0ทุก x ที่อยู่ในช่วงของ ปิด1 ปิด2ทีนี้ เราต้องหาตัวที่ เรารู้แล้วใช่ไหมว่าไอ้ตัว f double diff ของเราเนี่ย มันยังไงก็มีค่าเป็นบวกแน่ๆเพราะมันมากกว่า0ทุกค่าในช่วงนี้เลย ดังนั้น อีกตัวหนึ่งที่เราต้องการก็คือ f(x) ว่ามีเครื่องหมายให้มันมีเครื่องหมายเป็นบวกด้วย ดังนั้นเราต้องเอา1เข้าไปแทนหรือว่า2เข้าไปแทนแล้วได้เป็นบวก มาดูที่1ก่อน1แทนเข้าไป1บวก6ลบ4ลบ9 7ลบ13เห็นได้ชัดเลยว่าติดลบฉะนั้นก็เป็น2 2จะได้เป็น8บวกกับ24ลบ8ลบ9มีเลขถูกไหมอาจจะเป็น24บวก8ได้เป็น32 32ลบ17เป็นลบ15และ f 2ของเราเนี่ย เท่ากับ15ซึ่งมัน มากกว่า0ดังนั้นนะครับดังนั้นเราก็จะได้ว่าไอ้สองตัวนี้ที่เราต้องการมันมีเครื่องหมายที่เหมือนกันแล้ว ดังนั้น f 2และ f diff 2มี เครื่องหมายเหมือนกัน มี เครื่องหมาย เหมือนกัน เนี่ยครับเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราใช้2 2ซึ่งมันเป็นตัว b ถูกไหม จาก ที่ครูได้พูดไปต้นคลิป แสดงว่าเราต้อง เมื่อ b เนี่ยมีเครื่องหมายเท่ากันแสดงว่าเราต้องใช้ 0ซึ่ง c 0ของเราก็คือ a ซึ่ง a ของเราก็คือ 1เอง เครื่องหมายเหมือนกัน เราจึงใช้สูตร c 0เท่ากับ 1 และ cn cn มาเขียน และ cn เท่ากับ cn ลบ1 cn ลบ1คูณกับ fb ลบกับ2 f cn ลบ1ส่วนด้วย fa อะไรนะผมเป็น fb นี่ ดูสูตรผิดแล้ว fb ลบกับ f c n ลบ1ทีนี้ ตอนนี้เรารู้อะไรบ้าง เราไม่รู้ค่าอะไรเลย เรารู้นี่เรารู้ f b f b ของเราก็คือ2ถูกไหม นั้นเราก็แทนค่าเราไปเลย เรารู้แล้ว f b ของเราคือ15นั่นก็จะเป็น5 c n ลบ1ลบ2 f c n ลบ1ส่วนด้วย15ลบกับ f c n ลบ1โอเค ทีนี้ จริงๆแล้วเราสามารถคำนวณเองได้เลย แต่ว่ามันเป็นจุดที่เป็นจุดทศนิยมที่ยาวมาก ฉะนั้น ครูจะมานำเสนอวิธีการที่มัน ทำให้เราคำนวณได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น อันนี้คือแบบถ้าสมมตินักเรียนคิดโจทย์แค่ว่าแบบคิดให้มันออกเฉยนะ ถ้าแบบไปใช้ในการสอบจริงมันก็ต้องใช้มือในการทดโอเคไหม โอเคงั้นเดี๋ยว ครูจะนำเสนอด้วยวิธีการ Excel ใครยังจำวิธีการ ความรู้ใน Excel กันได้บ้างก็เดี๋ยวลองไปดูโอเคนะ ครูขออนุญาตข้ามไป Excel แป๊บนึง โอเคนักเรียนโอเค มาเจอกันต่อ นะครูสร้างตารางให้ดูแล้วเมื่อกี้ ที่เรามีก็คือตามสูตรของเรา cn ใช่ไหมมันจะเท่ากับอะไรบ้าง cn จะเท่ากับ นี้ ตัวเศษก็คือ 15 คูณ cn ลบ1ลบด้วย 2 คูณกับ f cn ลบ1แล้วก็ตัวส่วนของเราคือ 15 ลบ f cn ลบ1ทีนี้เราก็จะได้ cn นี้ออก โอเค ดูกันที่ตัวแรกก่อน cn ลบ1ของเราคืออะไร cn ลบ1ตัวแรกเมื่อเราให้ n เป็น 1แสดงว่า cn ของเราคือ cn ลบ1ของเราคือ c 0ซึ่ง c 0เราได้แล้วคือ1ถูกไหมเรากำหนดตัวแรก c 0ของเราเท่ากับ a ซึ่ง a ของเราเป็น1ก็ได้ว่า1จากนั้นปุ๊บเราก็เอา cn ลบ1ก็คือ1เนี่ยไปแทนใน fx ซึ่งมันก็ได้ออกมาเป็นลบ6ตามสูตรเลยก็คือ x กำลัง3บวก 6x กำลัง2ลบ 4x ลบ9นี่ถ้าใครเขียนสูตรก็ดูอันนี้นะดูไว้ ร้อย ไปขึ้นเริ่มกลับก่อน ทีนี้เมื่อเราได้ fcn ลบ1แล้วเราก็ นำมา แทนในตัว cn ที่เราต้องการ ก็คือตัวนี้15ลบ cn ลบ1ก็คือ ตาม Excel เลยก็คือจะเป็น15คูณกับตัว b 2ลบด้วย2คูณกับตัว c 2เราก็ได้ค่าออกมาเป็น27จากนั้นตัวต่อมา ตัวส่วน15ลบ f c n ลบ1 5ลบกับตัว f c n ลบ1ก็คือ c 2ก็ได้ออกมาเป็น21ฉะนั้น cn ของเราก็คือตัวนี้ ส่วนด้วยตัวนี้ จะได้วิธีการคิดก็คือ เท่ากับเข้าไปก่อน ก็ ค่านี้หารด้วย ค่านี้ ก็ enter ออกมาค่านี้ จากนั้นตัวต่อมา ตัวนี้เราได้แล้วถูกไหม ตัวนี้มันคืออะไร cn ของเราตัวนี้ก็คือ c 1ตัวต่อมา ตัว c n ลบ1ตัวต่อมาเมื่อ n เป็น2เราจะได้ว่า c n ลบ1ของเราก็คือ c 1ฉะนั้น c 1ของเรามีค่าก็คือตัวนี้ถูกไหม งั้นเราก็เขียน เท่ากับ ก็คลิกตัวนี้ enter โอเค ทีนี้ เราก็ จะ ดูไงดี ก็คือจะเป็นค่านี้ถูกไหม ปุ๊บ เราลองลากลงมาดู ตัวนี้จะเห็นว่าตอนแรกมันเป็น b 2อย่างเดียวเลย เพราะมันเอาค่า cn ลบ1เข้ามาแทนก็คือตัว1ทีนี้แสดงว่าตัวนี้เราต้องเปลี่ยนเป็น b 3ซึ่งมันถูกต้องไหม b 3เข้ามาแทน ต้องทุกตัว ตัวนี้ก็เหมือนกัน เราลากลงมา มาดูก่อนว่าถูกไหม ตอนแรกมันเป็น b 2กับ c 2คือตัวนี้ ตัวนี้ ทำไมเป็นตัวนี้ต้องกลายเป็น b 3กับ c 3ถูกต้อง ตัวนี้ก็เช่นกันลากลงมาเลย ครับเราก็ได้แล้ว ตัวนี้ก็เป็น 15ลบ c 3ต้อง ตัวนี้ก็จะเป็น d 3ส่วนด้วย e 3ดูนะว่าถูกไหมพอเราลากลง ต้อง ทีนี้ เหมือนที่ครูพูดไปตอนแรกเราต้องการ ค่าใกล้เคียงกันโดยการดู ระหว่าง cn กับ cn ลบ1มันมีค่าใกล้เคียงกันที่สุดหรือว่าเป๊ะกันเลย เราดูว่ามันจะ เกิดจากตรงที่ n เท่าไหร่ นักเรียนลองดูว่าถ้านักเรียนคิดกับมือจริงๆมันเหนื่อยมากไหม จุดทศนิยมมากๆถ้าใครได้ Excel นี่ถือว่า เยอะ ทีนี้ก็ ลองลากลงมาเลย ลากสัก 5ก่อน กดผิด ลองลากสัก5ก่อนนะ ครับ ใกล้เคียงอย่าง ตัว cn ลบ1กับ cn 1.403 034 1.404 591ดูจากทศนิยมแล้วมันก็ยังไม่ใกล้เคียง เพราะตอนนี้เราดูทศนิยมแบบว่าให้ใกล้เคียงกันที่สุดเลยนะไม่ว่าจะกี่ตำแหน่งเราจะไม่ได้ดูแค่แบบจำนวนเต็มคือ1แล้วเพราะอันนั้นมันก็เท่ากันอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ การลากต่อ ลองลากมาเลยลองลากมาถึง12เลยนะที่ครูเขียนทดด้วยก่อนไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เราจะเห็นว่าค่ามันใกล้เคียงกันตั้งแต่ นี่ตัว10 10นี่ถือว่าใกล้เคียงยัง ก็ใกล้เคียงนะ ตัวต่อมา11 11ก็ใกล้เคียงถูกไหม ฉะนั้นเราสามารถตอบได้เลยตั้งแต่ n เท่ากับ10นักเรียนจะตอบว่า n เท่ากับ11ก็ได้เอา n เท่ากับ12ก็ได้ก็คือเอาค่านี้ไปต่อ 1.405125 เนี่ย เข้าใจไหม สามารถเอาค่านี้ไปตอบได้เลยหรือจะตอบตั้งแต่ค่านี้ก็ได้แล้ว ประมาณเอาว่า 1.40512 ประมาณนี้เอาทศนิยมแล้วแต่ว่าโจทย์เขากำหนดมายังไงหรือว่านักเรียนพึงพอใจแค่ไหนที่จะเอาทศนิยม ยาวขนาดไหน เหมือนคู่เนี่ยเอาสัก4ตัวพอจะเป็น 1.4051 ถูกไหม ถ้า051มันมาตั้งแต่นู่นเลย ตั้งแต่8เลยพอสัก5ตำแหน่ง เป็น 1.40512 เห็นไหม โอเค งั้นเดี๋ยวครูจะเอาตารางนี้เดี๋ยวแคปไปลงใน โจทย์เมื่อกี้จากที่เราเขียนกันแบบหนึ่งเดี๋ยวมา คนกลับแล้วเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าครูจะไปแคปตารางลงมาในตรงนี้ให้นะ เหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เราจะเอา แค่ตรงไหน n เท่ากับ10ถูกไหม ใหญ่จัง ครูไฮไลท์ไว้ให้ เดี๋ยว ครูลืม โอเคแบบนี้ด้วยนะเวลาทำ เขียนตารางได้ดังนี้ ทีนี้ เวลาเราตอบเราก็เอาค่าที่เราต้องการเนี่ยมาตอบได้เลย ดังนั้น รากจริง ในช่วง เปิด1ถึงเปิด2คือ คอมมาตำแหน่งที่ครูบอกคืออะไร 1.40512 โอเคเป็นไงตอบโจทย์ มันง่ายถ้าใช้ Excel ถูกไหมเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยง่ายๆเลยแค่เราดิฟ2ครั้งจากนั้นก็หา ตัวจากช่วงเอาพอตอนแรกมันให้มาเป็นช่วงเปิดใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็นช่วงปิดทีนี้ก็ เปลี่ยนค่าลงไปดูที่เครื่องหมายมันเหมือนกันจากนั้นก็ดูว่าต้องใช้เป็น ตัว C0 เท่ากับ A หรือ C0 เท่ากับ B โอเค วิธีประมาณในช่วงก็ ง่ายๆประมาณนี้ เดี๋ยวเรา ไปเจอกันต่อในวิธีของนิวตัน ก็วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย